ท่านคะมีพัสดุมาส่งถึงท่านค่ะ
ใครส่งมา ฉันไม่ได้สั่งอะไรไปเนี่ย
ระเบิด เฮ้ย
คุณรออยู่ตรงนี้แหละ
นี่ฉันก็ยิงปืนเป็น
พานายหลบไปด้านหลัง ไป
เฮ้ย ทำได้ไงอะ
แค่นี้ยังเด็กๆ
ข้างบนสี่
ขึ้นไปอีกสอง
เดี๋ยวผมเอง
เชิญพ่อคุณเก่ง เป็นยังไงล่ะพ่อคนเก่ง เกือบไปแล้วไหมล่ะ บอกแล้วไงว่าเนี่ยเด็กๆ
ขอบคุณนะ
ไอ้สันติ ต้องเป็นไอ้สันติแน่ๆ